ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เหมือนกับว่าเรากลับมาเป็นผู้เข้าประกวดอีกครั้งหนึ่งเวลาที่ทุกครั้งที่ยืนบนเวที on stage ทีไรเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนแบบตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณคนแรกเลยนะคะ ที่ถ้าไม่ได้คนนี้ก็อาจจะไม่ได้มายืนถึงตรงนี้นะคะ ก็คือพี่แอมนะคะ พี ดี กรุงเทพมหานครนะคะ ที่ให้โอกาสฟ้าในวันนั้นนะคะ ได้มาเข้าในบ้านแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอบคุณบอสณวัฒน์มาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณหมามีเทเลซ่าแล้วก็รุ่นพี่มิสแกรนด์ทุกคนที่ให้คำแนะนำอย่างดีนะคะ <laughs> ยอมเสียงมากนะแล้วก็เอ่ออยากจะบอกกับทุกคนนะคะที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวมิสแกรนด์ในในปีถัดมาปีถัดไปนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สิ่งแรกเลยที่อยากให้ทุกคนคิดก็คืออย่างที่น้องๆบอกว่าไม่ต้องไปคิดเรื่องตัวเต็งหรือว่ามามืดหรือว่าอะไรทั้งสิ้น เอาเวลาทั้งหมดพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองว่าเรานี่แหละคือมิสแกรนด์สิ่งสำคัญที่มากกว่าคำพูดนั่นก็คือการกระทำแล้วก็ในระหว่างที่รอการประกวด เตรียมตัวให้พร้อมใช้มากที่สุดค่ะ ต้องเป็นนางงามที่พร้อมใช้ เพราะฟ้าเชื่อว่านางงามยุคนี้เนี่ยมันต้องเป็นอะไรมากกว่าความงาม คุณต้องทำอะไรก็ได้ให้คน <laughs> โอเค คุณต้องทำอะไรก็ได้ให้คนตกหลุมรักคุณให้ได้ ให้คนจำให้ได้วันเนี้ยคุณคือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ครับผมและนี่เลยครับคือความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบสอง กับเวที Miss Grand Thailand ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สิบ